เอาละครับผมครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะพามาจับสัตว์อ่าตัวที่สองนะครับผมในเกาะใต้น้ำนะครับผมที่เกาะที่มาใหม่เนาะในคลิปแรกนะครับผมเราจะเป็นจับเต่าไปนะครับผมนะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาจับม้าน้ำนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ผมว่าจะจับเป็นตัวคิงเลยนะครับผมนะ สิ่งที่ต้องใช้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าน้ำนะครับผมก็สามารถเก็บได้จากอ่าตรงที่น้ำตื้นที่ผมพาไปเก็บนะครับผมนะที่ผมบอกนั่นแหละในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมตัวนี้ก็ ไปเก็บมานะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น อ่าเหมือนหอยสังป่ะ <laughs> เหมือนหอยสังป่ะตัวนี้ตีได้จากอ่าพายน้ำนะครับผมตัวที่มัน อ่าอยู่กันเป็นฝูงเป็นฝูงนะอ่าแล้วก็สามารถที่จะตีแล้วมันจะ drop มาทีละ สองถึงสาม อันนะครับผมก็นำมา craft เป็นถุงเนาะโอเคผมจะเริ่ม craft กันเลยก็แล้วกันนะครับผม นะครับผม craft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ สำหรับอ่า การ craft อาหารก็ใช้เป็นกุ้งนะครับผมกุ้งสีชมพูตัวคิงนะครับผมอ่าตัวที่มีขนนะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา craft ให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับผม ส่วนผสมนะครับผมแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นถุงหอยสังเนาะแล้วก็จะเป็นอ่าหญ้าน้ำนะครับผมนะ ก็ทำการกดคราฟไปเลยนะครับผม อ่านะครับผมแล้วก็จะได้เมนูใหม่ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นอ่าอาหารของเจ้าม้าน้ำตัวคิงนะครับผมมันใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเนาะแล้วก็คราฟไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทำเสร็จก็แล้วกันนะครับผม อ่าโอเคนะผมตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะไปจับนะครับผมนะก็ต้องเช็คดูว่า อ่าสัตว์ตีเราอ่ะมันเต็มช่องหรือเปล่านะครับผมถ้ามันเต็มช่องอ่ะเราก็เก็บใส่อ่ากล่องไว้นะครับผมเพื่อจะได้จับได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปกันเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่าของเต็มไปหมดเลย ของเต็มไปหมดเลย ไหนอะใบวาร์ป โอเคอ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงเสาแล้วนะครับผมก็จะมืดๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกจุดอ่ะเกิดของน้องเลยก็แล้วกันเนาะตรงนี้จะเป็นจุดเกิดทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวคิงเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะจับก็อ่าดูจุดเกิดไว้นะครับผมเพื่อจะไปจับนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไป อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปจับเลยก็แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะอ่าเหลือให้จับหรือเปล่านะกลัวว่าจะมีคนตีไปหมดเนาะ โอเค เอาละครับผมหลังจากที่เราหามาได้สักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาเจออ่าหนึ่งตัวนะครับผมนะ อ่าก่อนหน้านี้ผมก็เจออยู่นะครับผมหนึ่งตัวแต่ว่าผมตีตายไปนะครับผม <laughs> ผมก็คิดว่าน้องตัวใหญ่แล้วจะถึกจะอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าไม่ถึกเลยนะครับผมน้องจะตัวบางมากนะครับผมนะเวลห้าสิบห้าเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาเริ่มตีกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ มา โอเคน้องจะไม่โจมตีเราก่อนนะครับผมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ มือลั่นไปเมื่อกี้น้องตายคามือเลย <laughs> มือลั่นนะครับอ่ะโอเคบิ๊กบิ๊กบิ๊ก โอเคคอสตันไปแล้วนะครับผมนะ เราก็ให้อาหารไปเลยก็แล้วกันนะครับผม อ่าประมาณยี่สิบห้าถุงเนาะ กดรัวๆไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้น้องก็เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราจะทดสอบอ่าใช้ในน้ำดูก็แล้วกันนะครับผมนะ มา ที่จริงก็ข้างในจะมีอีกหนึ่งตัวนะแต่ว่า อ่ามันไม่มีนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะจะอยู่จะเห็นเห็นจะเห็นบ่อยนะตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงแถวแถวนี้เนาะ บางตัวก็อยู่ข้างในนะครับผม แต่ตัวใหญ่มากนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวจะมาลองวิธี โอเคก็มารีวิวน้องเลยก็แล้วกันนะครับผมก็บอกว่าน้องน่ารักมากนะครับผม มา อ่านะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ตัวไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ถ้าตัวใหญ่ตอนก่อนที่จะจับมาจะดีมากเลยอ่า ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับผมนะน่าจะตีไม่แรงสักเท่าไหร่หรอกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวบนบกบ้างนะครับผมนะ อ่าในน้ำเรารีวิวมาแล้ว อ่าโอเคเนาะก็ตอนนี้จะไม่ใช่บนบกหรอกแต่ว่าเป็นบนผิวน้ำนะครับผมน้องก็สามารถที่จะ อยู่บนผิวน้ำได้เหมือนกันนะครับผมนะ อ่าเวลาเราไปจับฉลามอย่างเงี้ยเออจับ อ่าสัตว์ที่ อ่าอยู่ในผิวน้ำนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมน่าจะรวมกับเต่าด้วยนะครับผมนะ เต่าก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะนะครับผมบนฝั่งก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็จะอยู่กับเราบนฝั่งแบบนี้เลยน้องจะลอยกลางอากาศแบบนี้เลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะสวยเลยเนาะน่ารักนะครับผมอ่ะเวลาวิ่งตามก็อ่ากระพือปีกด้วยนะครับผมเหมือนมังกร <laughs> เหมือนมังกรฟ้าเลยอ่ะเออมังกรอ่านูที่มาใหม่นะ อืมเหมือนเป๊ะเลยถ้าดูด้านข้างนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ไปลองจับกันดูนะครับผมน้องจับไม่ยากเนาะ ใช้แค่ยี่สิบห้าถุงเองเนาะก็ขยันตกอ่ากุ้งสีชมพูตัวคิงก็แล้วกัน <laughs> จะตกยากมากโอเคครับผมก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย